ครอบครัวครับจำนวนประชากร ที่รับผลกระทบก็หกร้อยยี่สิบคนครับ
เราเราเราใช้ประมาณ
อ๋อครับมีสภ.เมืองด้วยครับ
สภ.เมืองเลย
ส่งตัวน้ำ
ยาวก็คือ
ตัว
ลำพวนกับน้ำสวย
น้ำสวยที่นาด้วง
ครับแล้วก็มาไหลลง
มันก็จะมาตรงนี้แหละ
ครับครับ
เมืองเมืองมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะ เมืองอยู่ประมาณตรงนี้ นั่นก็แปลว่าจากนี้จากไอ้ฝายยางที่บ้านติดต่อแล้วก็มันจะมีของไอ้ฝายแถวหน้าอ้อยตัว
ใช่ไอ้บ้านท่ามะนาวฮะ
นั่นแหละก็
ท่าบุงท่าบุงท่าบุง
มันมันมันถึงตัดตัดที่สิบเอ็ดโมงครับ หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมงหกชั่วโมง
คงที่ตลอดครับ
เจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมง
วัดด้วยคนแล้วก็จดอย่างนี้เป็นสถิติไว้เพื่อประกอบการ
นี้ดินทรายที่อยู่ข้างล่างอุ้มน้ำไม่เลย ก็ดินก็เริ่มสไลด์ลง
เราใช่
เราลองลองลงมา
มันจะมีริมน้ำเลย ที่ที่
ที่ที่มันเอ่อที่ที่เราไปกั้นมันมัน
ผมนำทางไว้เรียบร้อยแล้วเขามีเครื่อง standby ไว้ห้าเครื่องจะเอา
ชลประทาน
กี่ยามโทรนัดกันเลย
ถ้าถ้าได้
แต่ผมก็ไปภูเก็ตตั้งแต่
ไปเหมือนกันครับแต่ว่าตลิ่งก็อยู่ประมาณประมาณ ฟุตเศษ
นะ มีโอกาสที่ทำให้ตัวนี้ช้า
ดันออกไปใช่ไหมล่ะ
ฝั่งโน้น เรียบร้อยแล้ว ต้นปี
ผมเห็นแล้วไอ้ภาพมุมสูงที่เขาถ่าย
ผมก่อนเนาะ แล้วจะว่า จะมากไปออกของแล้ว
อย่าเราวิ่นหรอก เห็นน้ำหลาย
โอ้ถ่ายรูปกันเอออันอะไรครับเราที่รูปแล้วถ่ายเลย
หนึ่งสอง
ถ้าผมไปกลางสนามก็ไป เขาจะไม่ว่าเราสร้างภาพเลยไม่มี
ก็อยู่ใช้เพื่อกันนะว่านี่ น้ำผม